สวัสดีค่ะ ชาว TikTok นะคะ นี่คือตัวอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ปีเซียะนะคะ ที่เหยียบลูกแก้วนะคะ ถ้าหันหน้าเข้าร้าน เขาจะต้องอยู่ด้านขวามือค่ะ ด้านขวามือนะคะ ปีเซียะตัวผู้นะคะ จะเหยียบลูกแก้วนะคะ ถ้าเป็นไปได้สีต้องโดดเด่นกว่านี้จะยอดเยี่ยมนะคะ เหมือนกินกระเทียมเจียวเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตัวเมียนะคะ ตัวเมียเขาจะนะคะ อยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือหันประตูเข้าบ้านนะคะ ปีเซียะตัวเมียเขาจะเป็น เห็นไหม เหยียบลูกของเขานี่เองนะคะ เหยียบลูกน้อยเขา จะ control ลูกอยู่ จะเอาลูกอยู่ ลูกดื้อแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ เป็นลักษณะปีเซียะตัวเมีย ซึ่งสีดำคล้ำ มันเป็นอาถรรพ์อยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรียกลูกค้า ถ้าวางเงินดอกคู่ต่างๆนะคะ ควรที่จะเป็นสีทองหรือว่าสีที่มันโดดแล้วก็มันเด่นกว่านี้ ไม่ใช่สีมืดนะคะ สีดำไม่ผ่านนะคะ ลักษณะปีเซียะเลย ลักษณะปีเซียะนะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แก้ไขด่วนค่ะ ใครที่มีปีเซียะ
Nah, yang sukses.
สีดำนะคะ ไม่โดด ไม่เด่น ไม่สง่างามนะคะ แก้ไขนะคะ สองตัวถูกต้องแล้วค่ะ สองตัวถูกต้องแล้ว ซ้ายมือขวามือ หันหน้าเข้าบ้านเข้าร้าน ให้คนคู่เงินนะคะ เป็นหัวหน้าอยากให้ลูกน้องนับถือบูชา ด้านขวามือจะต้องเป็นตัวผู้ ด้านซ้ายมือเป็นตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมีย ก็คือคุณผู้หญิงนี่เองนะคะ จัดไปค่ะ จัดไปค่ะ พอสามารถแชร์ได้ค่ะ ชาว TikTok นะคะ แชร์ได้ แชร์ได้เสมอค่ะ